โอ้โห เศษส่วนสอบเข้าม.1 มาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆรู้คำตอบแล้วพิมพ์คำตอบมาให้ครูจอยชื่นใจหน่อยค่ะกอไก่ 149 ขอไข่ 151 ค่ะ มีวิธีการคิดง่ายๆ ดังนี้ค่ะเด็กๆค่ะถ้าเราเจอโจทย์ประเภทนี้ เราจะต้องทำในวงเล็บก่อนแล้วก็ตามด้วยนำคำตอบที่ได้มาหารกันนั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบในวงเล็บนะคะ6เศษ1ส่วน9บวกด้วย4เศษ3ส่วน8เด็กๆคะสังเกตดูว่า2จำนวนนี้เป็นจำนวนคะค่ะ เราต้องแปลงร่างจำนวนคะให้เป็นเศษเกินค่ะ คูณและบวกส่วนคงเดิมนะคะ6คูณ9ได้54 54บวก1ได้เท่ากับ55ส่วน9นั่นเองค่ะ8คูณ4ได้32 32บวก3ได้เท่ากับ35ส่วน8ค่ะ ว้าวๆเด็กๆค่ะเราแปลงร่างจำนวนคะให้เป็นเศษเกินแล้ว ต่อไปเรามาบวกกันค่ะ การที่เราจะบวกลบเศษส่วนได้นั้น ตัวส่วนจะต้องเท่ากันค่ะ9กับ8ไม่เท่ากัน เรามาหาคอรนอของ8กับ9ก็คือ72นั่นเองค่ะเราก็มาดูว่า9คูณอะไรนะได้เท่ากับ72ก็คือคูณ8ค่ะ8คูณอะไรนะได้เท่ากับ72ก็คือคูณ9นั่นเองค่ะเด็กๆคะสังเกตดูนะคะตัวส่วนนะคะคูณกันได้เท่ากับ72แล้วต่อไปเรานำเศษคูณเศษได้เลยค่ะ55คูณ8ได้เท่ากับ440ค่ะ35คูณ9ได้เท่ากับ315ค่ะต่อไปค่ะเด็กๆคะเรานำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ440บวกด้วย315ได้เท่ากับ755ค่ะต่อไปเด็กๆคะเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณได้เลยค่ะกับเศษเป็นส่วนจาก5ส่วน72ก็จะได้เท่ากับ72ส่วน5นั่นเองค่ะขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการตัดทอนนั่นเองค่ะว้าว72ตัดกับ72ได้เลยนะคะ755กับ5ครูจอยจะใช้สูตรคูณแม่5ตัดทอนค่ะ515 5 151ได้เท่ากับ755ว้าวว้าวลงตัวพอดีเลยค่ะเด็กค่ะ ข้อนี้ตอบเท่ากับ151นั่นเองค่ะตรงกับช้อยข้อ ขอไข่ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆคะครูจอยฝากกดไลค์กดใจให้กับครูจอยด้วยนะคะเรียนคณิตศาสตร์เรื่องอะไรไม่เข้าใจพิมพ์มาหาครูจอยได้เลยค่ะแล้วมาพบกับครูจอยในคลิปต่อไปค่ะ